ใช้รถอะไรอยู่ครับผมก่อนที่จะมาซื้อซูโมต้าครับ
รถเครื่องซาเล้ง3ล้อ ก็ค่อนข้างมีปัญหาเยอะเหมือนกันรถซูโม่
อ่าครับ
3ล้อเครื่องครับก็ดูว่าถูกใจ
อ่าครับ
ก็คล่องตัวบรรทุกงานคล่องตัวเด็ก เด็กบอกขับง่ายดี
อ่า
แล้วก็ค่อนข้าง ไม่อันตรายเหมือน ซาเล้งใส่ บรรทุกของด้านหน้ามันจะบังคนขับ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงกว่า บรรทุกงานก็ไม่ค่อย ขับสบายกว่า
อ่าครับผม
ก็ดีนะถูกใจ
ครับผมครับผม
รู้สึกว่าสวยดีกระทัดรัดดีครับ
ครับ
ครับแล้วบรรทุกได้มาก
แล้ว เลยครับ
ครับ โอ้โหคุ้มค่ามากเลยครับประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงงานประหยัดทั้งน้ำมันเมื่อก่อนผมใช้3ล้อพ่วงข้างมันบรรทุกได้น้อยพอมาใช้ซูโบต้าแล้วรู้สึกว่าทุกได้2เท่าตัวคุ้มค่ากับราคาจริงๆ
อ่า
ก็ดีครับวิ่งคล่องเลยครับ
เหรอครับไม่พลิกไม่คว่ำไม่
สบายครับเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยนะครับแล้วการน้ำมันนี่ครับประหยัดไหมครับ
ครับ ประหยัดครับ
แต่ก่อนใช้ซาเล้งนี่น้ำมันต่อวันเท่าไหร่ครับ
300-400ครับ
เหรอครับแล้วเดี๋ยวพอใช้ซูโมต้าแล้วนี่น้ำมันเท่าไหร่ครับต่อวัน
100 บาท150ครับ
เหรอครับโอ้โหประหยัดมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ ประหยัดมากครับ ดีจริง ๆ ครับ
เหรอครับแล้วการดูแลรักษารถเป็นยังไงบ้างครับ
เยี่ยมครับ ไม่เคยเสียเลยครับ
เหรอครับ